ต้นกระบือพี่น้องจ๋า ต้นกระบือรอบนี้ต้นจะน้อยกว่า 300 จ้ะ อันนี้ต้น 280 พี่น้องจ๋า 280 นี่พี่น้องเอาไปแล้วเด็ดใบใช้ได้เลยเด้อจ้ะ ปลูกให้รากเดินดี ปลูกใส่กระถาง 10 นิ้วพี่น้องจ๋า ขนาดของกระถางเนาะจ้ะ จะมีอยู่สองราคาเด้อพี่น้องเด้อ มี 280 กับ 250 ไผสนใจก็สั่งเข้ามาได้จ้ะ อันนี้เป็นต้นลิ้นกระบือที่พัชชาซื้อต้นพันธุ์ ซื้อกระถาง ซื้อดิน และจ้างเขาเจ้าปลูกพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่ได้มีเวลาดูแล บ่มีเวลารดน้ำใส่ปุ๋ย ก็เลยจ้างเขาเจ้าปลูกเนาะ พอดีคนที่เขาเจ้าปลูกให้เขาว่า เออ ต้นมันใหญ่พอขายแล้วบ่ มาเบิ่งดูว่าซั่น ไปเบิ่งมาก็เลยว่าโอเคแล้วแหละ ต้นก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะพี่น้องจ๋า ไผสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ต้นกระบือมีบ่หลายต้นเด้อพี่น้องจ๋า มีไม่เยอะนะคะ หมดแล้วหมดเลยเด้อค่ะ เออ หมดแล้วก็หมดเลยเด้อจ้ะ มี 280 กับ 250 หลายๆ คนก็สิว่า เอ้า คือแพงแท้เนาะ พี่น้องจ๋า ค่าส่งนะ 90 บาทถึง 120 บาทเด้อจ้ะ เฉพาะค่าส่งนะ เพราะว่าต้นเพิ่นนี่หนักประมาณ 4 ถึง 5 กิโลเด้อจ้ะ 4 ถึง 5 กิโล เพราะว่าเป็นกระถางนี่ได้ กระถางใหญ่เด้อจ้ะ กระถางเบอร์ 10 เด้อจ้ะ ใบก็บักใหญ่นะนี่เลยจ้ะนี่ ใบบักใหญ่ๆ นะนี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปแล้วคือเด็ดใบใช้งานได้เลย บ่ต้องไปเสียเวลาปลูกเนาะ หลายๆ คนก็บอกข้อยเห็นเขาขายในเพจต้นละ 20 บาท ต้นละ 50 บาท พัชชาก็มีคือกัน 20 บาท 50 บาท แต่พัชชาบ่ขาย เพราะว่าหยัง ส่งไปแล้วเกิดการเสียหาย ส่งไปแล้วลูกค้าเอาไปปลูกแล้วปลูกบ่เป็นแล้วมันตาย พี่น้องจ๋า มันตาย มันบ่ใหญ่ พัชชาก็เลยตัดปัญหาต้นน้อยๆ นะ บ่ได้เอามาขาย มันก็สิน้อยส่ำง่านี่แหละนี่ ส่ำนี้แหละนี่ ต้นละ 50 ต้นละ 20 นะ ที่เขาเจ้าขายในเพจนะ พี่น้องเบิ่งในรูปก็คือว่าใหญ่ แต่ของพัชชานี่ตรงปกเด้อจ้ะ กระถางใหญ่ๆ แบบนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ กระถางใหญ่ๆ แบบนี้เลย เอาไปแล้วเด็ดใบใช้งานได้เลย พี่น้องจ๋า หักค่าส่ง หักค่าจ้างคนปลูกแล้วก็ได้กำไรกระถางละ 40 บาท 50 บาท พี่น้อง อันนี้เว้าตามความซื่อ ไผสิเอาก็สั่งได้เด้อจ้า เพราะว่ามีบ่หลาย พี่น้องจ๋า หลายๆ คนนะ เวลาวันลอยกระทงบ่ หรือว่าเฮ็ดพาขวัญก็โทรมาซื้อใบกระบือกับพัชชา พัชชาบ่อยากให้ไปซื้อ ซื้อเขานะใบละบาท สองใบบาท พี่น้องเอาไปปลูกเองใช้ได้ตลอดเนาะ แล้วบัดนี้พอพัชชาปลูกมาอายุเป็นปีแล้วนี่บ่ตาย เอาไปปลูกก็บ่ตายแล้ว คันพี่น้องหดน้ำหดในใส่ใจใส่ปุ๋ยหาบ่ตายเด้อ หลายๆ คนเอาต้นน้อยๆ ไปปลูกแล้วมันตาย เพราะว่ามันยังบ่แข็งแรงพี่น้อง อันนี้เป็นต้นใหญ่ อายุของต้นนี่ 1 ปี 1 เดือนจ้ะ พัชชาซื้อเบี้ยมาให้เขาปลูกนี่ปีหนึ่งกับเดือนหนึ่งนี่จังได้ต้นส่ำนี้พี่น้องจ๋า อันนี้นะต้นละ 280 บาทเนาะพี่น้องเนาะ 250 ก็มีเหมือนกันจ้ะ ก็จะเป็นต้นเล็ก แต่ที่จริงเป็นต้นรุ่นเดียวกันนั่นแหละ แต่ขนาดของพุ่มเพิ่นหรือว่าใบเพิ่น กิ่งก้านเพิ่นจะน้อยกว่ากัน ก็เลยมีเป็นสองราคา 280 กับ 250 เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าพี่น้องทางเฟซบุ๊กหรือว่าพี่น้องทางยูทูบเนาะ ไผสนใจใบลิ้นกระบือไปไว้เฮ็ดกระทง ไปไว้เฮ็ดบายศรี พี่น้องจ๋า ปลูกไว้อยู่เฮือนดีกว่าไปซื้อเขา พี่น้อง ปลูกไว้โลดต้นสองต้นมันได้ใช้ตลอดเนาะ คันเฮาเฮ็ดงานฝีมืองานใบตองนะพี่น้องจ๋า ไผสนใจก็สั่งได้พี่น้องจ๋า พัชชาสิได้จัดส่งให้วันจันทร์ เพราะว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ พัชชาบ่อยากส่ง ย้านของตกค้าง แต่ภาคอีสานนี่ถ้าสั่งมานี่เนาะพี่น้องเนาะ ภาคอีสานนี่มื้อเดียวถึงเด้อจ้า เพราะว่าพัชชานะอยู่หนองคาย ส่งไปมื้อเดียวถึงทั่วภาคอีสาน แต่ภาคกลางนี่ใช้เวลา 2 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ภาคกลางใช้เวลา 2 มื้อ และภาคเหนือใช้เวลา 3 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ในการจัดส่งเด้อจ้า เบิดรอบนี้แล้วก็สิได้ถ่าอีกประมาณ 6-7 เดือนได้บัดนี้พี่น้องจ๋า เบิดรอบนี้แล้วก็สิได้ถ่าอีก 6-7 เดือนหั้นนะพี่น้องจ๋า ไผสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรข้างบนนี้เลย หรือว่าสิทักข้อความมาก็ได้พี่น้องจ๋า เบิ่งใบเพิ่นแหน่ ใบบักใหญ่ งาม เพราะว่าคนนี้นะเขาปลูกหยังก็งาม พัชชาก็เลยจ้างเขาปลูก เขามือดีหั้นนะ มือเขาเย็นหั้นนะ เวลาเขาปลูกหยังก็งามเบิดพี่น้องจ๋า แล้วเขาเจ้าฮู้จักสูตรปุ๋ยสูตรใบใส่เนาะ พัชชาก็ได้ความรู้มากับเขาคือกันว่าใส่ปุ๋ยหยัง มันจั่งงามใบจั่งใหญ่ ก็ถามเขามาคือกันเนาะจ้ะ แต่เบี้ยเบ้อนี่พัชชาเป็นคนซื้อเบิดเลย เบี้ยกระถางดิน พัชชาเป็นคนซื้อให้เขาปลูก จ้างเขา เว้าง่ายๆซะ แต่เฮาเป็นคนลงทุนหั้นนะพี่น้องจ๋า ก็ให้เขาค่า เขาดูแล เขาหดน้ำเป็นปีเนาะ ปี 1 เดือนบ่ได้แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย ค่าปุ๋ยค่าหยังอะ พัชชาเป็นคนซื้อให้เขาเบิดหั้นนะ ค่าปุ๋ย ค่าเบี้ยต้นไม้ ค่ากระถาง ค่าดิน ค่าแกลบ พัชชาเป็นคนซื้อลงทุนให้เพิ่นปลูก และก็ให้ค่าจ้าง ค่าดูแลเพิ่นไปต่างหากเนาะจ้ะ ปันกันสร้างรายได้หั้นแหละพี่น้องจ๋า คนแถวนี้เขาเจ้าก็บ่มีเวียกบ่มีงาน ก็เลยให้เขาเจ้าไปปลูกหั้นนะ ไผสนใจก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยมันเบิดแล้วก็โทรนำๆมาได้บัดนี้ มื้อวานนี่ก็คือกัน มื้อวานนี่ก็ว่าเบิด เบิด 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 ลูกค้าโทรมาหลาย มื้อวานนี้พัชชาก็เลยลองโทรหาคนที่ให้เขาเจ้าปลูกว่าเป็นจั่งใด ต้นไม้ใหญ่แล้วบ่ สิไปเบิ่งนี่ว่าซั่น ไปเบิ่งแล้วก็พอดีงามพี่น้องจ๋า บ่ได้ขี้ลาดซาดฮ้ายเด้อจ้ะ เอาไปปลูกก็เด็ดใบใส่เลย ถ้าพี่น้องบ่เด็ดใบหวงใบบ่ได้เด้อ เพิ่นบ่แตกกิ่งแตกกอเด้อ ต้องเด็ดใบเด้ กกอันนี้เพิ่นเป็นยาง เวลาเฮาเด็ดไปปุ๊บนี่ เพิ่นจะแตกกิ่งแตกกอ คำต้นใหญ่ๆ พุ่มใหญ่ๆ ก็ให้ตัดถิ่ม คำบ่ใช้งานก็ได้ ให้เพิ่นแตกใบขึ้นมาใหม่ แฮ่งสิเหง้าใหญ่กอใหญ่ขึ้นพี่น้องจ๋า ย้ำว่าต้องปลูกในร่ม ปลูกในร่มพี่น้องจ๋า ใบจะใหญ่จะสวย ปลูกในแดดนี่บ่อยากงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรข้างบนเลยจ้ะ แมวก็มาหยอกกันอยู่นี่แหละ อีหล่าออกมาแม่ อย่าไปหยอกกันจนง่ามันหักกันนะ